สวัสดีครับทุกคน Arknights ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวโอเปอเรเตอร์ที่มีชื่อว่า Honeyberry กันนะครับ ว่าจะมีหน้าที่ยังไงและสำคัญต่อการปั้นแค่ไหนก็มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ
アークナイツ。
Honeyberry เป็นโอเปอเรเตอร์ Medic 5 ดาวสาย Wandering ที่จะทำการฟื้นฟู HP ให้กับ unit ฝ่ายเดียวกัน และฟื้นฟูความเสียหาย Element 50% จากพลังโจมตีของ Honeyberry สามารถฟื้นฟูความเสียหาย Element ให้ฝ่ายเดียวกันได้แม้เลือดจะไม่ลดสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าความเสียหาย Element คืออะไร ความเสียหาย Element ก็คือ เวลาที่เราเจอกับศัตรูที่มีความสามารถในการโจมตีความเสียหาย Element แล้วโจมตีใส่โอเปอเรเตอร์ฝั่งเรานะครับโอเปอเรเตอร์คนนั้นจะมีหลอดกลมๆขึ้นนะครับ ซึ่งไอ้หลอดกลมๆเนี่ยถ้าโดนจนหลอดหมดไปโอเปอเรเตอร์คนนั้นจะสูญเสีย HP ไปจำนวนหนึ่งพร้อมกับได้รับ debuff ซึ่งร้ายแรงมากนะครับ บางอันเนี่ยเป็นแบบถาวรแล้วเราสามารถโดน stack ซ้ำได้นะครับ ซึ่ง Medic สาย Wandering เนี่ยจะมาช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ การได้ Honeyberry นั้นจะได้จากการแลกแต้มในร้านค้าส่วนของตั๋วแดงนะครับ ที่จะต้องใช้ 600 แต้มตั๋วแดงต่อการแลก และถ้าอยากแลกให้ Potential เต็ม จะต้องใช้ทั้งหมด 3,600 แต้มในการแลกนะครับ มาในส่วนของ Talent บ้างนะครับ Talent เมื่อขึ้น Elite 1 จะทำให้ Operator ที่โจมตีไกลที่อยู่ในระยะของ Honeyberry จะได้รับ Max HP 5% และเมื่อขึ้น Elite 2 ผลของ Max HP จะเพิ่มเป็น 10% และสามารถเพิ่มได้อีก 2%เมื่ออัพ Potential ขึ้นเป็นระดับ 5 นะครับ มากันที่เรื่องของสกิลกันบ้างนะครับ สกิลที่ 1 การ heal ครั้งถัดไปจะทำการ heal ได้ 2 เป้าหมาย โดยรักษาให้กับคนที่ได้รับความเสียหาย Element มากที่สุดก่อน และค่อยๆฟื้นฟูความเสียหาย Element ทุกวินาทีเป็นเวลา 3 วินาทีทั้งเลเวล 7 และ Master 3 จากพลังโจมตี 70%ที่เลเวล 7 และ 100%ที่ Master 3 สกิลนี้ถือเป็นสกิลที่ใช้กันบ่อยนะครับ เพราะว่าจะใช้ HP น้อยและทำงาน auto และการค่อยๆฟื้นฟูความเสียหาย Element เนี่ยค่อนข้างจะดีด้วยนะครับ มาต่อกันที่สกิลที่ 2 นะครับ สกิลที่ 2 จะเพิ่มพลังโจมตี 35%ที่เลเวล 7 50%ที่ Master 3 ทุกการ heal จะให้ความสำคัญกับโอเปอเรเตอร์ 3 คน ทั้งเลเวล 7 และ Master 3 ที่ได้รับความเสียหาย Element สกิลนี้นะครับ ถ้าเทียบกับสกิลแรกจะต้องกดใช้เมื่อยามจำเป็นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่กดใช้ไปแล้วเนี่ย HP ค่อนข้างจะฟื้นนานอยู่นะครับ ต่อมาคือเรื่องของสกิลฐานนะครับ สกิลฐานอันแรกเมื่อผลิตวัตถุดิบในเวิร์กช็อปจะเพิ่มผลพลอยได้เป็น 75% และเมื่ออัพเป็น Elite 2 จะเพิ่มเป็น 80% สกิลฐานอันที่ 2 จะได้ตอน Elite 2 เมื่ออยู่ในห้องพัก จะทำการฟื้นฟูค่ากำลังใจให้กับโอเปอเรเตอร์คนอื่นในห้องบวก 0.7 ต่อชั่วโมง ผลทำงานแค่เฉพาะผลที่มากที่สุดเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าถ้าหากมีคนที่มี skill เดียวกัน ผลจะทำงานแค่ skill ที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถ stack กันได้ครับ ต่อมาก็คือแล้วระหว่างมัลเบอรี่กับ Honeyberry ใครดีกว่ากัน ผมขอบอกนะครับว่าทั้งสองคนนี้ดีพอกันครับ แล้วแต่ด่านที่เราจะลงครับว่าจะเจอแบบไหน ถ้าหากเจอศัตรูแบบที่มัน splash element หรือโจมตี element ใส่เป็นหมู่เนี่ย มัลเบอรี่ skill 2จะดีกว่าครับ ส่วนถ้าเจอด่านที่ศัตรูทำ element แค่เป้า 2 เป้าเนี่ย Honeyberry จะดีกว่าครับ แนะนำว่ามีทั้งคู่ก็ดีครับ แต่ถ้าหากไม่มีมัลเบอรี่จริงๆ การที่มีแค่ Honeyberry ก็เพียงพอแล้วครับ สรุปแล้วนะครับ น้อง Honeyberry ควรจะมีปั้นไว้นะครับ เพราะด้วยคอนเทนต์ด่านหรืออีเวนต์หลังๆเนี่ย เราจะเจอศัตรูที่โจมตีความเสียหาย element ค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับ ซึ่งปั้นไว้ที่ E1 level 70 level skill 7 ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วล่ะครับ และโอเปอเรเตอร์สายนี้ปัจจุบันยังมีน้อยอยู่นะครับ มีกันอยู่ในเซิร์ฟ Global เพียงแค่ 2 คนเองครับ ซึ่ง Honeyberry เราก็สามารถหาได้จากการแลกแต้มตั๋วแดงนะครับ หาได้ฟรีเลย
アークナイツ。
ก็จบไปแล้วนะครับกับการ review Honeyberry นะครับ ถ้าหากว่ามันมีผิดพลาดหรือว่าไม่ดียังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ และถ้าหากชื่นชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับ สวัสดีครับ